สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันต่อนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสารนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนสถานะของสารไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการละลายของสารนะครับซึ่งก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเหมือนกันนะครับ การละลายของสารเนี่ยนะครับเราอาจจะพบเห็นในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เรา รับประทานกาแฟนะครับรับประทานชากาแฟนะครับเราก็ต้องเอามาละลายในน้ำนะครับ นะครับเราก็จะมีวันนี้นะครับกิจกรรมของเราคือการละลายของสารในน้ำนะครับเราก็จะมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะครับ1นะครับเกลือนะครับเกลือ1ช้อนชานะครับ2น้ำตาลทราย1ช้อนชานะครับ3น้ำมันพืช1ช้อนชา4พริกป่น1ช้อนชานะครับ5กาแฟ1ช้อนชา6ทราย1ช้อนชานะครับ7นะครับก็คือน้ำเปล่าเนี่ยนะครับทั้งหมด6แก้วนะครับแล้วก็ช้อนคน1คันนะครับสำหรับใช้ในการคนสารนะครับ วิธีทำนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเทน้ำลงในแก้วนะครับใบที่1ถึงใบที่6เนี่ยปริมาณค่อนแก้วเท่าๆกันนะครับ2ค่อยๆเติมเกลือนะครับปริมาณ1ช้อนชาลงไปในแก้วใบที่1นะครับแล้วก็ใช้ช้อนคนเนี่ยประมาณ30วินาที แล้วให้สังเกตการเปลี่ยนแปลงแล้วก็บันทึกผลนะครับ3นะครับเปลี่ยนจากเกลือเป็นน้ำตาลในแก้วต่อไปนะครับ1ช้อนชาเท่ากัน4ก็เป็นน้ำมันพืชนะครับนะลงไปในแก้วใบที่3 5เป็นพริกป่น1ช้อนชาลงไปในแก้วใบที่4นะครับ6กาแฟ1ช้อนชาลงไปในแก้วใบที่5นะครับแล้วก็7นะครับทราย1ช้อนชาลงไปในแก้วใบที่6นะครับหลังจากนั้นก็คนให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ30วินาทีนะครับ แล้วก็สังเกตผลการเปลี่ยนแปลงแล้วบันทึกผลนะครับ เขามีคำถามก่อนการทำกิจกรรมนะครับเขาถามว่านักเรียนคิดว่าสารใดบ้างจะละลายในน้ำได้นะครับอันนี้ก่อนที่เราจะทดลองเนี่ยนะครับนะเราอาจจะใช้ความรู้นะครับ ความรู้ที่เราเคยพบเห็นมาในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับเอามาตอบนะครับลองดูว่าสาร6ชนิดของเราเนี่ยที่เรานำมาทดลองเนี่ยลองคิดดูว่าสารอะไรบ้างที่มันจะละลายน้ำได้นะครับ นะครับคุณครูก็คะเนคำตอบเหมือนกันนะครับก่อนที่เราจะทดลองนะครับของคุณครูคิดว่าเกลือละลายน้ำได้นะครับ น้ำตาลทรายละลายน้ำได้นะครับ แล้วก็กาแฟนะครับอันนี้ที่ครูพบเห็นในชีวิตประจำวันนะครับยังไม่ได้ทดลองนะไม่รู้จะใช่หรือไม่ใช่นะครับตอบได้เลยตามความคิดเห็นของเรานะครับใช้ความรู้เดิมนะครับ ลองมาตอบดู นะครับ อ้าวนะครับการทดลองของเราเนี่ยนะครับ นะคุณครูมีคลิปวิดีโอนะครับซึ่งคุณครูได้ถ่ายทำเองนะครับ นะแล้วก็ได้ส่งให้นักเรียนไปแล้วนะครับนักเรียนสามารถศึกษา เองได้เลยนะครับนะคลิปจะมีความยาวประมาณ3นาทีนะครับเป็นวิธีการทดลองง่ายๆนะครับหรือ ถ้าใครนะครับนะอยากจะทดลองเองก็ได้นะครับเพราะว่าสารที่ เราใช้ในการทดลองเนี่ยคือสารที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับอยู่ในห้องครัวของเรานะครับพวกกาแฟน้ำตาลทรายพวกเกลือนะครับน้ำมันพืชพริกป่นนะครับแล้วก็ทรายนี้จะเป็นคุณครูเอาทรายก่อสร้างมานะครับเป็นทรายฉาบทรายละเอียดนะครับ นะเราก็เอามา1ช้อนชาแล้วก็ลองใส่ในน้ำแล้วคนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับทดลองเองก็ได้หรือจะดูในวิดีโอก็ได้นะครับ ผลการทดลองนะครับ นะผลการทดลองคุณครูก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ลงไว้ให้ดูเหมือนกันประมาณ1นาทีกว่าๆนะครับนะหนูจะศึกษาจาก คลิปวิดีโอก็ได้หรือเมื่อทดลองเองแล้วก็จะเอามาสังเกตเองก็ได้นะครับว่าไอสารที่เราใส่ไปในน้ำแล้วคนเป็นเวลา30วินาทีเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะเอาผลการทดลองตรงนี้ไปใส่ในตารางบันทึกผลนะครับ ตารางบันทึกผลของเรานะครับมันก็จะมีสารอยู่6ชนิดนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับในช่องนะครับลักษณะของสารนะครับเมื่อเราใส่ไปในน้ำแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับเขาก็จะให้เราบันทึกผลนะครับเช่น เกลือนะครับเกลือเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือ เมื่อคุณทดลองเนาะนะครับมันละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำแล้วก็มีสีใสนะครับ นะเกลือของครูเนี่ยมันสีแดงเพราะมันเป็นเกลือภูเขาหิมาลัยนะครับ เนาะถ้าเป็นเกลือสมุทรหรือเกลือสีเทาก็จะมีสีขาวนะเกลือที่มันไม่มีสารอื่นเจือปนนะครับมันก็จะ เวลาละลายกับน้ำมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็มีสีใสนะครับ น้ำตาลทรายนะครับก็ละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำนะครับ แล้วก็มีสีใสนะครับเขาให้มองให้การสังเกตเขาให้มองด้วยตาเปล่าเนาะคงไม่ต้องยกขึ้นมาชิมเนาะถ้าชิมมันคงจะมีรสหวานนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลทรายนะครับไม่ต้องนะครับ นะเพราะสารบางอย่างมันชิมไม่ได้เนาะเช่น ทรายอย่างเงี้ยนะครับนะก็ให้สังเกตด้วยตาเปล่าอย่างเดียวนะครับ น้ำมันพืชนะครับ ถ้าเราสังเกตน้ำมันพืชดีเนี่ยเวลาเราเติมไปน้ำเนี่ยมันจะไม่ละลายนะครับมันจะแยกชั้นกันนะครับน้ำมันพืชจะลอยอยู่ด้านบนนะครับนะเราเคยเรียนมาแล้วว่าเป็นไงน้ำมันพืชมันมีความหนาแน่นเป็นไงน้อยกว่าน้ำมันก็จะแยกชั้นแล้วก็ลอยด้านบนนะครับ พริกป่นนะครับก็ไม่ละลายนะครับแยกชั้นกันนะพริกป่นก็จะลอยอยู่ทั้งในน้ำนะครับแล้วก็ผิวน้ำเลยนะครับ กาแฟ นะครับก็กาแฟเนี่ยจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำแล้วก็มีสีน้ำตาลเนาะไม่ใช่สีใสนะแต่ละลายเป็น เนื้อเดียวกันนะครับ ทรายนะครับ ไม่ละลายนะครับนะจะแยกชั้นกันทรายจะจมอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็คือตารางบันทึกผลของเราเมื่อเราบันทึก ผลเสร็จนะครับมันจะมีคำถามอยู่9ข้อ คำถามหลังการทำกิจกรรมเนี่ยให้นักเรียนเอาผลที่นักเรียนบันทึกในตารางเนี่ยมาตอบนะครับ เนาะตอบตามตารางที่เราบันทึกผลเนี่ยเอามาตอบเลยนะครับ อย่างข้อหนึ่งก็ถามว่าเมื่อเติมเกลือลงไปในน้ำสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ นะก็เอาผลเนี่ยมาตอบนะครับ นะจนถึงข้อ9ข้อ9เนี่ยสรุปผลการทดลองสรุปได้ว่าอย่างไรนะครับ นะครับทีนี้ครูขอเพิ่มเติมนะครับจากการทดลองของเราเนี่ยนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสารเนี่ยนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยนะครับนะมันจะมีอยู่2อย่างก็คือการเปลี่ยนสถานะของสารก็คือการที่สารเนี่ยเปลี่ยนสถานะจาก ของแข็งเป็นของเหลวจากของเหลวเป็นแก๊สแก๊สกลับมาเป็นของเหลวของเหลวกลายไปเป็นของแข็งนะครับเมื่ออุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงนะครับมันก็จะเกิดการเปลี่ยนสถานะนะครับและอีกอันนึงก็คือการละลายของสารนะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับอันนี้แต่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับหรือการเกิดปฏิกิริยาเคมีเรายังไม่ได้เรียนซึ่งมันจะเป็นเนื้อหาต่อไปอันนี้เนี่ยนะครับให้เรา นะครับจำนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของสารเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยมันมีอยู่2อย่างก็คือเปลี่ยนสถานะกับการละลายของสารนะครับ นะครับการละลายของสารเนี่ยมันจะมีคำสองคำเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือตัวทำละลายกับตัวละลายนะครับเขาบอกว่าตัวทำละลายคือ ปริมาณสารนะครับ ปริมาณสารที่มันมีปริมาณมากกว่านะครับ ในที่นี้ในการทดลองของเราเช่นเราละลายเกลือลงไปในน้ำเนี่ยนะครับสารที่มีปริมาณมากกว่าก็คือน้ำนะครับ นะน้ำจะถูกเป็นตัวทำละลายนะครับส่วนตัวละลายของเราคือเกลือเพราะมันมีน้อยกว่าเป็นสถานะเป็นของแข็งด้วยนะครับน้อยกว่าเกลือเป็นตัวละลายนะครับเมื่อน้ำทำละลายเกลือมันจึงเกิดเป็นสารละลายนะครับ นะมันก็เกิดเป็นสารละลายน้ำเกลือหรืออาจจะเรียกว่าน้ำเค็มก็ได้เนาะน้ำเค็มก็เกิดจากอะไรน้ำผสมกับเกลือเป็นน้ำเค็มนะครับ นะอันนี้เรียกว่าสารละลายนะครับ ดังนั้นความหมายของการละลายของสารคือ เขาบอกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตั้งแต่การนำสารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปมาผสมกัน แล้วสารที่ผสมละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นะละลายต้องนำสารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปนะครับ2ชนิดขึ้นไปมาผสมกันนะครับแล้ว สารเนี่ยละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับดังนั้นถ้าเราพูดว่าน้ำแข็งละลายถูกไหม เอาน้ำแข็งออกมาจากตู้เย็นแล้วใส่แก้วไว้แล้วปรากฏว่าน้ำแข็งกลายเป็นน้ำเราบอกน้ำแข็งละลายอันนี้เป็นคำพูดที่ผิดนะครับแต่เราก็พูดกันมาจนเป็นไง เราคิดว่ามันถูกแต่มันไม่ใช่นะครับนะน้ำแข็งละลายน้ำแข็งละลาย นะครับจะบอกว่าน้ำแข็งละลายไม่ได้เพราะว่าน้ำแข็งมันมีน้ำแข็งเพียงอย่างเดียวเป็นสารแค่ชนิดเดียวนะครับน้ำแข็งมันแค่เปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวนะครับจาก ก้อนน้ำแข็งกลายเป็นน้ำนะครับเราเรียกว่าการหลอมเหลวเนาะเป็นการเปลี่ยนสถานะแต่ถ้าการละลายจะต้องมีสารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปนะถ้าเราจะพูดให้ถูกเช่นน้ำแข็งละลายในน้ำอัดลมอันนี้ใช้ได้นะครับใช้คำว่าละลายได้พอมีสาร2ชนิดก็คือน้ำแข็งกับน้ำอัดลมนะครับแล้วเมื่อ น้ำอัดลมจะเป็นตัวทำละลายน้ำแข็งเป็นตัวละลายเกิดเป็นสารละลายน้ำอัดลมก็ว่าไปนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าการละลายนะครับดังนั้นถ้าเอาน้ำแข็งออกมาแล้วบอกน้ำแข็งละลายผิดนะครับต้องบอกว่าน้ำแข็งหลอมเหลวเนาะในทางวิทยาศาสตร์นะครับแต่ถ้าเราไปพูดในชีวิตประจำวันว่าน้ำแข็งฉันจะหลอมเหลวแล้วมันก็ตลกอีกนะครับเพราะคนเขาเป็นไง เขาพูดกันในสิ่งที่ผิดจน คิดว่ามันถูกแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ นะ การจำแนกสารโดยใช้การละลายน้ำเป็นเกณฑ์เนี่ยนะครับ เราก็จะได้แบ่งเป็น2ประเภทคือได้เป็นสารที่ละลายน้ำได้กับสารที่ไม่ละลายน้ำในการทดลองของเรานะครับนะเราจะมีสารที่ละลายน้ำได้กับสารที่ละลายน้ำไม่ได้นะครับก็คืออะไรละลายน้ำได้ก็คือเกลือ น้ำตาลทรายกาแฟนะครับสารที่ไม่ละลายน้ำนะครับตัวอย่างน้ำมันพืชนะครับแล้วก็ พริกป่นไม่ละลายน้ำแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ทรายนะครับไม่ละลายน้ำนะครับมีทั้งที่เป็นของเหลวแล้วก็เป็นของแข็งที่ละลายแล้วก็ไม่ละลายนะครับ มาดูตัวอย่างของสารละลายนะครับมีน้ำกับมีน้ำตาลนะครับเอามาผสมกันเอามาละลายกันกลายเป็นน้ำเชื่อมน้ำเป็นตัวทำละลายน้ำตาลเป็นตัวละลายนะครับนะก็เลยกลายเป็นน้ำเชื่อมนะครับ ทองแดง เป็นตัวทำละลายทองเป็นตัวละลายแสดงว่าทองแดงเนี่ยมีปริมาณมากกว่าทองนะครับทองในที่นี้คือทองคำนะครับอะไรมันมีราคาแพงกว่ากัน ทองคำแพงกว่านะครับนะทองแดงละลายกับทองนะครับกลายเป็นสารละลายนาค นะครับบางคนสงสัยว่าทำไมเอาทองมาทำให้เสื่อมราคาไปผสมกับทองแดงทำไมนะครับของบางอย่างเขาต้องการความแข็งแรง นะการทำเครื่องประดับบางอย่างตัวเรือนบางทีต้องการความแข็งแรงทองเนี่ยมันค่อนข้างจะอ่อนก็ไปผสมผสานอย่างอื่นนะครับให้เพื่อให้มันแข็งแรงในการทำเครื่องประดับต่างๆนะครับอย่างเช่นแหวนอย่างเงี้ยแหวนกำไลเนี่ยบางทีมันไม่ใช่ทองคำ 100% นะมันต้องมีสารอื่นผสมนะครับจะมีทองคำอยู่ประมาณ 90% อะไรประมาณเนี้ยนะครับ นะอย่างทองแดงผสมทองกลายเป็น นาคอย่างเงี้ยนะครับ นะกลายเป็นนาค นะครับ อย่างเช่นพวก การทำวัตถุมงคลการหล่อเหรียญนะครับทำพระเครื่องอะไรพวกนี้นะครับเขาจะเอาโลหะหลายชนิดเนี่ยมาทำละลายกันนะครับกลายเป็น กลายเป็นโลหะชนิดใหม่นะครับอาจจะเรียกว่านวโลหะอย่างเงี้ยนะครับนะ เป็นเหรียญนวโลหะนะครับมีหลายชนิดนะมีทองแดง ผสมทองคำนะครับใส่ทองเหลืองอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วแต่เขานะครับนะ อันนี้ก็คือเรื่องของการละลายนะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นของแข็งกับของเหลวนะของแข็งกับของแข็งก็ได้ของแข็งของเหลวกับแก๊สก็ได้เช่นน้ำอัดลม น้ำอัดลมเนี่ยนะครับของเหลวก็คือน้ำจะเป็นตัวทำละลายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อให้มันละลายอยู่นะครับกลายไปเป็นน้ำอัดลมนั่นเองน้ำอัดลมก็เป็นสารละลายนะครับเป็นของเหลวกับ แก๊สนะครับคนละสถานะกันแต่ว่าทำละลายได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนศึกษาเนาะไม่เข้าใจก็ดูในวิดีโอนะครับดูวิดีโอที่คุณครูลงไว้ของเรื่องของการทดลองเรื่องของผลการทดลองแล้วก็วิดีโออันนี้นะครับแล้วก็ทำรายงานให้เรียบร้อยนะ ไม่ยากนะครับตอบคำถามพยายามตอบให้ตรงคำถามนะครับจะได้คะแนนแล้วไม่ต้องไปกลับไปแก้ไขนะครับวันนี้ครูฝากไว้เท่านี้ครับเนาะในเรื่องของสารละลายนะครับ สวัสดีครับ